โดยในภาคเช้า พระครูใบฎีกาวุฒิพงศ์ วุฒิวังโส ท่านประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล และพิธีถวายกองบุญสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรกร กัลยาณมิตรปทิดา ทองเฟื้อง เป็นประธาน ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีครอบครัวชัยเสนา เป็นประธาน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดมนต์ชัยมงคลคาถา ส่วนประธานบุญพิธีก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แสดงปกิณกธรรม และกล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมทั้งได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายชิคาโก จะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ